ช่างน้อยร้อยชักครับ สังหารโดยพ่อเทพและทั้งสองลูกเทพ น้อยเหลียวอัน อันเหลียวน้อย อันน้อยเหลียว เหลียวอันน้อย
ต้องหัวขาทิ้งนะทีมงาน
สามคูณสาม เป็นไงบ้างครับช่างเหลียวครับ
โอ้สบาย
สบายไหมครับ
ชิว
อากาศเย็นสบายไหมครับ
ๆอย่างนี้เลย
นี่ ช่างอันครับ
ครับผม
ช่างอันลูกเทพครับหันหน้ามามองกล้องเลยครับ นี่ ช่างน้อยร้อยชักครับ